สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปมาฝากเป็นคลิปดีๆจาก กรุงเทพธุรกิจนะครับ ก็เป็นบทความ ที่เขียนโดยนะฮะผู้เขียนนะ หาก่อนนะ ผู้เขียนชื่อคุณอะไร เดี๋ยวนะครับ ไม่บอก <laughs> เขาไม่บอกนะ เอาเป็นว่าเอามาจากบทความดีๆจากกรุงเทพธุรกิจแล้วกัน นะครับ ก็ พูดเกี่ยวกับเรื่อง เงินเดือนนะครับ เงินเดือนไม่พอใช้นะเงินเดือนมันไม่ชนเดือนนะมันอาจจะ เดือนหนึ่ง30วันใช่ไหมมันอาจจะ อยู่ได้แค่20วันอันนี้ยังถือว่าเก่งนะอยู่ได้20วัน หรือบางคนอาจจะอยู่ได้แค่15วัน อีกครึ่งเดือนนี่คือจะตายอยู่แล้วก็คืออีกครึ่งเดือนต้องไปหาเงินยืมคนอื่นมาเพื่อให้มันอยู่ไปถึงสิ้นเดือน แล้วพอเงินเดือนออกก็เอาเงินเดือนนั้นไปจ่ายหนี้ แล้วมันก็อยู่ได้อีกแค่ครึ่งเดือนอีก มันก็จะวนเวียนเป็นวัฏจักรกันอยู่แบบนี้นะคือสรุปง่ายๆคือ หมุนเดือนไม่ชนเดือนนะครับคือมันไม่ cover อันนี้อันตรายแล้ว นะครับ ใครที่อยู่เหตุการณ์แบบนี้นะอยู่ในภวังค์แบบนี้นะฮะ ต้องมานั่งตระหนักแล้วนะว่าชีวิตกูทำไมเลวร้ายขนาดนี้วะ นะเงินเดือนทำงานมาเงินเดือนแม่งไม่พอใช้ นะครับ มันต้องมานั่งคิดเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังกันนะคือหนึ่ง วันนี้นะผมจะมาพูด เรื่องนี้แต่ว่าผมไม่ได้ คิดเอง นะฮะ เอาเนื้อหาสาระจากกรุงเทพธุรกิจแต่ว่า มันก็จะมีอยู่แค่2หัวข้อหลักๆเท่านั้นแหละว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคุณจะต้องทำยังไงนะ2หัวข้อหลักๆก็คือ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย นะมันคือเป็นอะไรที่ง่ายชิบเป่งเลย <laughs> แค่พูดแค่นี้มันง่ายเหลือเกินนะเฮ้ยเงินเดือนไม่พอใช้ทำไงอ่ะ เอ้าก็เพิ่มรายได้สิวะ แล้วมึงก็ไปลดรายจ่ายมึงสิแค่นี้มึงก็ได้มึงก็เพิ่มแล้วอ่ะมึงก็อยู่ได้แล้วอ่ะ มันก็พูดง่ายแต่วิธีการอ่ะมันไม่ง่ายนะครับแต่ว่าวันนี้เรามาคุยในหลักการกันก่อนดีกว่าว่า การที่เราหมุนเดือนไม่ชนเดือนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ ตัวผมเองเนี่ยนะครับตอนทำงาน แรกๆนะตอนยังวัยรุ่นยังเด็กๆอยู่เนี่ย ก็หมุนเดือนไม่ชนเดือนหรอกแต่ว่า มันอยู่ได้เพราะว่าบัตรเครดิตไงบัตรเครดิตนี่แหละทำให้อยู่ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ เดือนเดือนนึงเนี่ยมันหมุนเดือนไม่ชนเดือนเนี่ยมันจะติดลบอยู่เดือนละประมาณตีว่าเดือนละ 5,000 แล้วกัน นะติดลบอยู่เดือนละ 5,000 ปีนึงก็เท่ากับ 60,000 ใช่ป่ะติดลบเดือน 60,000 5,000 ปีนึงก็ 60,000 เนี่ยถ้าคุณมีบัตรเครดิตใบนึงเนี่ยมันก็จะเต็มวงเงินละ คุณก็จะหมุนไม่ออกละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญปีนั้นเนี่ยมันมีโบนัสออกมานะเงินเดือนมีโบนัสออกมาสัก 4-5 หมื่น อ่ะถ้าเป็นคนที่ ฉลาดหน่อยก็เอาโบนัสไปปิดบัตรเลย นะปิดบัตรเลยจะหมุนใหม่ก็ว่ากันไปนะแต่บางคนไม่ใช่แบบนั้นนะ ได้โบนัสมาเอาโบนัสไปใช้ก่อนดีวะจะมาจ่ายทำไมบัตรนะ บางคนได้โบนัสมาไม่ไปจ่ายบัตรไม่ปิดบัตร หนำซ้ำเลวร้ายไปกว่านั้นคือไปขอวงเงินบัตรใบใหม่อีกนะฮะมีแทนที่จะมีใบเดียวเอากลายเป็นมี 3-4 ใบ นะหนักกว่านั้นอีกเจอสินเชื่อบุคคลเข้าไปอีกเอายิ่งไปกันใหญ่ นะเพราะว่าเอาก็บัตรแรกมันเต็มไปแล้วอ่ะก็ต้องเอาบัตร2มาหมุนเอาบัตร2เต็มเอาบัตร3มาหมุนบัตร3เต็มเอาสินเชื่อบุคคลมาหมุนต่อเดี๋ยวได้โบนัสมาค่อยมาโปะนะพอได้โบนัสมาเข้ามาโปะ โปะจริงหรือเปล่าโปะแล้วเดี๋ยวก็เอาไปใช้ใหม่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะยิ่งสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆนะฮะ ผมเองเนี่ยนะฮะสะสมหนี้อยู่ตั้งแต่อายุประมาณ20ต้นๆจนประมาณ28เรียบร้อยนะประมาณ 6-7 ปี นะครับมันก็หมุนต่อไม่ได้แล้ว นะแล้วก็ เรียบร้อยคือ ไม่มีปัญญาจ่ายหนี้นะครับแล้วก็โดนฟ้อง เพียบเลยบานเลยเจ้าหนี้นะฮะนี่คือเหตุผลที่บอกว่า ถ้าหมุนเดือนไม่ชนเดือนแล้วเนี่ยมันเท่ากับว่ามันเป็นวิกฤตของคุณแล้วนะ ถ้าคุณหมุนเดือนไม่ชนเดือนมันเป็นวิกฤตแล้วนะคุณต้องมาตระหนักแล้วนะฮะว่าคุณจะต้องแก้ไขยังไงนะ เอามาดูบทความนี้กันดีกว่านะเขาบอกว่าจะต้องทำยังไงผมก็จะวิเคราะห์แล้วก็จะคอมเมนต์ส่วนตัวเข้าไปแล้วกันนะเพราะว่าบางอันก็อยากจะคอมเมนต์นะแต่ว่าก็เอาบทความเขามาอ่านต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดไปคอมเมนต์ขัดแย้งกับบทความเขานะครับ เขาบอกว่านะฮะวิธีลาออกจากการเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มันไม่ชนเดือนคือพูดง่ายกูจะไม่เป็นแล้วมนุษย์ชนเดือนมนุษย์เงินเดือนไม่ชนเดือนเนี่ยนะ เขาบอกว่าเปิดแนวคิดและวิธีที่ทำให้มนุษย์เงินเดือนหลุดจากวงจรการเป็นมนุษย์เดือนชนเดือน ที่ช่วยให้สุขภาพการเงินดีขึ้นและภูมิใจในตัวเองมากขึ้นแบบไม่รู้ตัว นะ เขาบอกว่า ช็อตปลายเดือนนะหรือเศรษฐีต้นเดือน หรือเงินเดือนชนเดือนหรือเงินเดือนแทบไม่ชนเดือนนะ สภาวะที่มนุษย์เงินเดือนเกินครึ่งเคยประสบความสำเร็จนะเคยประสบพบเจอมาและเรียกได้ว่าเมื่อเข้าวงการนี้แล้วออกยากกว่าวงการไหนๆพอเข้าวงการมันออกยากเพราะอะไรมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ ขี่หลังเสือนะมันลงยากเพราะว่าคุณก็สร้างหนี้สร้างสินไปเรื่อยๆนะเดือนชนเดือนไม่เท่าไหร่แต่คุณสร้างหนี้สร้างสินไปเรื่อยๆมันก็วนลูปอะนะมันก็แบบ สุดท้ายนะบั้นปลายมันก็จะกลายเป็นหนี้เสีย นะครับ เขาบอกว่าในบางครั้งเนี่ยฟังดูเป็นเรื่องขำขันนะ แต่คนที่ต้องเผชิญสภาวะนี้นานๆเนี่ยจะสามารถ และสามารถออกมาจากวงจรนี้ได้จริงๆเนี่ยคงตลกไม่ออกยิ่งไปกว่านั้นสภาวะการเงินที่บีบคั้นแบบนี้อาจนำไปสู่ความรู้สึกที่กดทับ นะ แล้วก็กดทับความภูมิใจในตัวเองแบบไม่รู้ตัวนะครับฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่ากำลังเป็นหนึ่งในคนที่ประสบปัญหาการเงินในลักษณะนี้ต้องรีบเตรียมแผนลาออกเสียแต่บัดนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าช้าก่อนลาออกในที่นี้ไม่ได้ลาออกจากงานนะคือลาออกจากการเป็นมนุษย์ที่หมุนเดือนไม่ชนเดือนนะเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นนี้นะฮะต้องเริ่มรู้ก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้เงินแทบไม่พอใช้ คืออะไร นะ ในบทความบอกว่านะครับ ถ้าถามหาต้นเหตุของปัญหาเงินเดือนไม่ชนเดือนเนี่ยจากคนที่กำลังจะประสบปัญหาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยนะฮะใช้เหตุผลให้เหตุผลต่างกันบางคนบอกว่า รายได้น้อยบางคนบอกว่าค่าใช้จ่ายเยอะ บางคนบอกเป็นหนี้ บางคนบอกมีภาระทางบ้านที่ต้องดูแลนะ ซึ่งหลากหลายเหตุผลเหล่านี้รวมอยู่ในปัญหาหลักคือสภาพคล่องทางการเงินน้อย นั่นหมายความว่าหากเราต้องการเลิกเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ชนเดือนจะต้องจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าสภาพคล่องให้ได้ก่อน นะครับก็บอกว่าสภาพคล่องทางการเงินคืออะไรนะหากจะอธิบายคำว่าสภาพคล่องให้ง่ายที่สุดก็คือความคล่องตัวในการจัดการเงินทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆทั้งในสภาวะปกติเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องใช้จ่ายมากเป็นพิเศษนะ สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องที่สุดก็คือเงินสด ซึ่งหมายความว่าคนที่สภาพคล่องสูงก็สามารถจัดการเรื่องการเงินต่างๆได้สะดวก และพึ่งพาตัวเองได้ขณะที่คนที่มีสภาพคล่องต่ำย่อมติดขัดเรื่องการใช้จ่ายไม่สามารถจัดการเงินเพื่ออนาคตหรือวางแผนที่จะสร้างความมั่งคั่งทางการเงินได้นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าคำว่าสภาพคล่องก็คือ cash flow นั่นเองนะ cash flow เนี่ยนะฮะใน กิจการธุรกิจ SME ทั้งหลายเนี่ย บางทีเนี่ยมันมาจากเงินกู้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพคล่องอ่ะใครที่มีปัญหา หมุนเงินเดือนไม่ชนเดือนเนี่ยผมว่านะผมขัดแย้งอันนี้นะ ไม่ใช่ปัญหาสภาพคล่องนะ ไม่ใช่ปัญหาสภาพคล่องเลย สภาพคล่องคือถ้าเกิดคุณมีเงินหมุนไปเรื่อยๆคุณก็จะโฟไปเรื่อย แต่คำว่าสภาพคล่องอ่ะต้องดูด้วยว่ามันมาจากอะไร นะมันมาจาก รายได้ลบรายจ่าย แล้วมันเหลือเยอะขึ้น อันนั้นเรียกว่าสภาพคล่องที่ดี แต่บางสภาพคล่องคือมันมี cash flow เข้ามาในธุรกิจหรือไม่ใช่สิไม่ใช่ธุรกิจสิเข้ามาในตัวเราอะนะมันมาจากอะไร ถูกหวย แทงบอล <laughs> ไปกู้เงินเล่นแชร์ อันนี้คือสภาพคล่องทั้งนั้นนะแต่สภาพคล่องเหล่านี้มันคือหนี้สิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นขัดแย้งกับคอลัมน์นี้ตรงที่ว่า สภาพคล่องเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงอันดับแรกนะ สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงอันดับแรกของผมเนี่ยถ้าคุณ เงินเดือนหมุนเดือนไม่ชนเดือนเนี่ย อันดับแรกคือ ต้องรู้ก่อนนะครับว่านะฮะเรามีรายได้เท่านี้ นะมันพอกับการใช้ชีวิตประจำวัน และความจำเป็นที่เราต้องใช้เงิน จริงๆหรือเปล่าต่อเดือนน่ะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นะครับ ถ้าเข้าใจ นะถ้าเข้าใจ คุณก็จะแก้ปัญหาถูก นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนี้ก่อนนะคือผมเองเนี่ยมองว่าคุณเอารายรับลบ รายจ่ายก่อน ถ้าเหลือเท่าไหร่หรือแทบจะไม่เหลืออันนี้ยังไงก็ตามคุณก็ต้องอยู่ได้ เพราะมันเหลือหรือมันแทบจะไม่เหลือเหลือนิดเดียวเงินเดือน 30,000 อาจจะเหลือแค่200 <laughs> ก็ยังเหลือถูกไหมก็เท่ากับคุณอยู่ได้ชนเดือนน่ะ จะไม่มีเงินเก็บก็เหอะจะมีเงินเก็บแค่เดือนละ200มันก็ยังถือว่าโอเค นะทีนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อว่า ไอ้รายได้เนี่ย นะครับ มัน เขาบอกว่าอันดับแรกคือ ให้ เพิ่มรายได้และลดรายจ่าย แต่ว่าในคอลัมน์นี้เขาพูดประโยคแรกข้อแรกคือเขาบอกว่าให้ลดรายจ่ายก่อน นะให้ลดรายจ่ายก่อนอันดับแรกคือบอกว่ารายจ่ายมันมีรายจ่ายอยู่2อย่าง คือรายจ่ายคงที่ กับรายจ่ายผันแปร นะค่าใช้จ่ายคงที่คืออะไรนะแน่ๆนอนๆคือผ่อนบ้านผ่อนรถ นะครับ ผ่อนเงินกู้ต่างๆที่คุณไปกู้มานะอันนี้คือแบบอะไรที่แน่นอนนะครับส่วนค่าใช้จ่ายผันแปรหรือรายจ่ายผันแปรเนี่ยมันก็มีอะไรบ้างอ่ะค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์มือถือค่าอินเทอร์เน็ต นะครับ ค่าเดินทาง ค่าน้ำมัน รายจ่ายผันแปรเหล่านี้คุณสามารถควบคุมได้ นะ บางคนบอกว่าเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมันขนาดนั้นนะ สมมุติว่านะครับ รายรับของคุณเนี่ยอันนี้ผมพูดของผมเองแล้วนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ใช้ในบทความนี้แล้วนะผมพูดผมเองแล้วนะคือ ถ้าคุณมีรายรับเดือนละ 30,000 นะฮะสมมุติ คุณควรจะต้องหักค่าใช้จ่ายจำเป็นออกไปก่อนเลย นะค่าใช้จ่ายจำเป็นมีอะไรบ้างอ้าวต้องให้คุณแม่เดือนละ 3,000 ต้องให้ค่าเช่าบ้านเดือนละ 7,000 นะเป็น 10,000 แล้ว นะนู่นนี่นั่น นะ หักแบบที่มันจำเป็นต้องจ่ายจริงๆอ่ะถ้าไม่จ่ายคุณอยู่ไม่ได้ต่อเดือนอ่ะอันนั้นคุณต้องจ่ายทีนี้มาดูกันต่อว่า รายจ่ายผันแปรเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ค่าไฟที่คอนโดห้องที่เราเช่าเปลืองไหมวะเฮ้ยมันเปลืองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องประหยัดแอร์ว่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเริ่มเปิดแอร์ตั้งแต่ประมาณมากลับห้องแล้วก็เปิดแอร์ตั้งแต่ทุ่มนึงใช่ไหมแล้วก็ตื่นตั้งแต่ตี 6 โมงตี 5:30มันก็ใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงในการเปิดแอร์เฮ้ยถ้าเราประหยัดแอร์เราเปิดแค่เหลือแค่5ชั่วโมงได้ไหมมันจะประหยัดแอร์ไปครึ่งนึงเลยไหม แล้วมันจะประหยัดค่าไฟไปได้เกือบครึ่งไหมอันนี้ต้องทำเลยนะบางคนบอกเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงต้องนอนร้อนขนาดนั้นเลยเหรอวะเอ้าก็ในเมื่อมึงเงินเดือนมึงไม่พอใช้มึงก็ต้องลำบากดิ <laughs> ถูกไหมอ้าวโอเค นอนห้องแอร์เปิดแม่งตั้งแต่ ตั้งนาฬิกาตั้งเวลาไว้ที่แอร์นะเปิดตั้งแต่ทุ่มนึงอ่ะนะไปปิดตอนตี 2 <laughs> นะตี 3ถึง6 โมงเช้าก็ทนร้อนไปจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้ก็ตั้งเวลานะอาจจะประหยัดค่าไฟไปได้ อย่างน้อยก็สัก 40-50% นะครับนี่คือประหยัดได้ก็ประหยัดนะส่วนโทรศัพท์เฮ้ยแทบจะไม่คุยเลยเล่นอินเทอร์เน็ตก็ไม่เล่นเอาไปเลือกโปรโมชั่นใหม่เลยโปรโมชั่นที่แม่งบอกว่าถูกที่สุดอะแต่แบบเอ้ยมึงไม่ได้แทบไม่ได้เล่นเน็ตเลยนะไปเล่นที่ออฟฟิศดิ Wi-Fi ที่ออฟฟิศนะถ้าไม่มี Wi-Fi อะไรก็ไม่ต้องเล่น ไม่ <laughs> ต้องเล่นนะกลับมาบ้านก็ค่อยเปิด Wi-Fi ก็ได้นะหรือว่าถ้าไม่ที่ไหนไม่มี Wi-Fi เราก็ไม่ต้องเปิดนะไม่ต้องเปลืองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปลืองไอ้กิกกับกิกะไบต์อะไรของเขาเนี่ยนะ ก็ไม่ต้องเล่นก็ประหยัดไปนะโทรหาใครก็รีบวาง นะคุยแป๊บเดียวรีบวางนะประหยัดค่าโทรศัพท์คือต้องมานั่งโฟกัสจริงๆว่าประหยัดค่าโทรศัพท์ยังไงนะครับ ค่าเดินทางเนี่ยทำไงให้ประหยัดได้บ้างนะคือดูแล้วเนี่ยโหกูมีรถที่กูไม่มีแต่ภาระว่ะรถอ่ะ นะต้องผ่อนรถต้องโดนค่าน้ำมันอีกนะค่าน้ำมันรถกับค่าผ่อนรถเนี่ยลองมานั่งคำนวณคุณคำนวณดูได้นี่สมมตินะ คุณนั่ง Grab คุณลองกดดิจากบ้านคุณไปที่ทำงานเนี่ยนั่ง Grab เนี่ยนะใช้ค่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณคำนวณได้แล้วว่าเฮ้ยแม่งคุ้มกว่านี่หว่า นะเพราะว่าผ่อนรถเดือนละ 10,000 นะค่าน้ำมันอีกเดือนละประมาณ 4-5 พันใช่ป่ะตีซะว่า 15,000 เท่ากับหน้าค่าใช้จ่ายรถต่อเดือนเนี่ยเดือนละเกือบ 15,000 เนี่ยนะวันละ3วันละเท่าไหร่วันละ500เลยนะ เฮ้ยวันละ500เนี่ยเรามานั่ง Grab เนี่ยมันคุ้มกว่าหรือเปล่าวะหรือถ้ามันไม่นั่ง Grab นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยขายรถทิ้งแม่งไปเลย บางคนบอกว่า เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอมีรถอยู่ดีๆต้องขายรถทิ้งเลยเหรออ้าว ก็ในเมื่อต่อเดือนมึงใช้ไม่พอ <laughs> เงินมันหมุนใช้ไม่เดือนไม่ชนเดือนอ่ะมึงก็ต้องขายรถทิ้งอ่ะ ไม่งั้นมึงก็ต้องลำบากอ่ะโอเคใช่ไหมทีนี้เพื่อนๆก็ไปนั่งไล่ดูว่า ไอ้รายจ่ายผันแปรต่างๆเหล่านี้อะไรที่เราสามารถลดได้ นะครับไปกิน อาหารญี่ปุ่น นะ ก็เปลี่ยนไปเป็นอะไรดีอะเปลี่ยนไปเป็นพวกราเมงธรรมดาได้ไหมไม่ต้องซูชิซาชิมินะแค่กินแค่ราเมงธรรมดาก็ได้นะแล้วก็อาจจะแค่เดือนละครั้งพอ ไม่ต้องอยากกินเยอะนะก็ต้องใช้ชีวิตให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร low profile นะไปเดินห้างก็เดินดูเฉยๆแล้วก็ไปกิน food court ก็ได้ประหยัดนะฮะไปกิน food court ประหยัดดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ผมเคยเป็นนะผมเคยเป็นชีวิตผมเนี่ย มีช่วงที่ผมแทบจะแบบไม่ได้กิน อาหารแพงๆเลยอะ่ะ กิน food court อยู่ประมาณ หลายปีเลยอะ่ะ <laughs> คือแบบว่าไม่มีตังค์ไง คือแบบหนี้สินเยอะอะไรเงี้ยนะก็คือผ่าน ความช่วงความยากลำบากมาแล้วเหมือนกันนะครับ มันต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอะนะมันต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนี่คือการลดรายจ่ายนะอันเนี้ย ผมว่า มันจะอึดอัดมันจะทำให้เราอึดอัด และเครียดนะแต่เราอย่าไปเครียดกับมันนะคุณก็ต้องอดทนประหยัดมัธยัสถ์ อดออม เพื่อให้กดรายจ่ายลงไปให้ได้ นะแต่ว่ามันไม่ยากเท่าไหร่หรอกถ้าวางแผนดีๆแล้วทำใจดีๆแต่ว่าถ้าคุณลดรายจ่ายลงแล้วคุณอึดอัดนะผมแนะนำว่า ศึกษาธรรมะเยอะๆ <laughs> ศึกษาธรรมะเยอะๆอยู่อย่างสันโดษ อยู่อย่างสันโดษแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ อยู่แบบเรียบง่ายนั่นแหละนะแล้วชีวิตคุณจะนิ่งสนิทเลยอะแต่ผมเคยอยู่แบบนั้นอยู่ทีนะผมอยู่แบบนั้นเป็นหลายปีเลยนะแล้วปรากฏว่า มีอยู่คืนนึงคือก่อนที่ผมจะอยู่แบบนี้คือผมเที่ยวแบบเยอะมาก มีอยู่คืนผมจำไม่ได้แล้วว่า ไปกับเพื่อนเพื่อนมันชวนไปเที่ยวอะไปเที่ยวกลางคืนซึ่งเราเนี่ยก็เคยเที่ยวกลางคืน มาก่อนตอนก่อนแบบที่เราจะ ประหยัดอะ เราประหยัดอยู่หลายปีนะพอเราไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนอยู่แค่ครั้งเดียวคือแบบตะบะแตกเลยทีนี้ <laughs> กูไม่เอาแล้วเว้ยกูทนไม่ไหวแล้ว กูประหยัดไม่ไหวแล้วเว้ยอะไรกันนักหนาวะแม่งโคตรอึดอัดเลยอะไรคือตะบะแตก <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะควบคุมรายจ่ายได้คุณต้อง อึดจริงๆอ่ะคุณต้องอึดจริงๆนะแต่ว่ามันเป็นหนทางที่รอดนะต้องลดรายจ่ายนะครับทีนี้ ในเนื้อหาของ บทความนี้เขาบอกว่า ก็เพิ่มรายได้ต่อ เพิ่มรายได้เขาบอกว่าการสร้างรายได้เพิ่มเนี่ยหลายคนพอเจอคำแนะนำนี้ก็ท้อก่อนนะเพราะมองว่าการสร้างรายได้เพิ่มยากกว่าการลดรายจ่ายนะครับ ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่า ต้องลงทุนนู่นนี่นั่นไม่มีเงินพอใช้อยู่แล้วต้องหาเงินไปลงทุนอีกเหรอ ผมแนะนำว่าการที่จะเพิ่มรายได้เนี่ยนะฮะ ถ้าต้องไปลงทุนซื้อของมาสต็อกถึงจะต้อง ขายของออนไลน์แล้วไปเรียนอบรมสัมมนาอะไรเงี้ยคุณอย่าไปทำขนาดนั้นเลย นะผมว่าถ้านะอันดับแรกคือโฟกัสที่การลดรายจ่ายก่อนดีกว่า ถ้าสมมุติว่าลดรายจ่ายลงไปได้ประมาณ 10-20% นี่ถือว่าโอเคละแล้วเรามาดูกันว่ามันจะอยู่ถึงชนเดือนไหมถ้าดูแล้วมันอยู่ชนเดือนแน่นอนคุณก็ไม่ต้องคิดเพิ่มรายได้หรอก ถ้าลดรายจ่ายแล้วมันอยู่ได้ชนเดือนน่ะ นะส่วนการคิดเพิ่มรายได้ถามว่าคิดได้ไหมคิดได้แต่มันไม่ใช่ priority แรกที่ต้องคิด เพราะว่าการเพิ่มรายได้มันไม่ง่ายหรอกคุณต้องรอโอกาสและจังหวะจริงๆนะถ้าไปแบบว่า หว่านแหทำธุรกิจนู่นธุรกิจนี่ผมว่ามันจะยิ่งเจ๊งหนัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้อเพิ่มรายได้เนี่ย ควรจะต้องทำแต่ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำอะไรที่ชัวร์ๆนะไม่ใช่ว่ายิ่งเร่งยิ่งเจ๊งนะอันนี้ไม่คุ้ม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองข้อนี้แหละนะที่คุณจะต้องทำให้ได้คือลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ นะ จะถามบางคนถามว่าแล้วเพิ่มรายได้ทำอะไรดีอ่ะ ไม่รู้ไปคิดกันเอาเอง <laughs> ตอบไม่ได้เหมือนกันมาแล้วแต่คน นะครับไม่ มันตอบกันไม่ได้มาแล้วแต่คนนะเอาว่าค่อยๆคิดแล้วกันการเพิ่มรายได้ผมบอกว่าอย่าไปเร่งมันค่อยๆคิด นะครับคิดใหญ่ได้แต่ต้องเริ่มจากเล็กๆนะไม่งั้นคุณจะยิ่งเสียเงินไปกับการลงทุนแล้วเกิดมันเจ๊งขึ้นมานะมันจะไม่คุ้มเอา นะครับก็ บทความดีๆนะฮะจากกรุงเทพธุรกิจนะฮะก็ ผมก็เอามาเล่าให้ฟังนี่ที่เหลือก็ <laughs> ด้นสดของตัวเองเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจนะครับก็เอาลองไปฟังกันดูแล้วกันนะก็หลายๆคนคงจะเคยเป็นอารมณ์แบบผมอะ <laughs> ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะแต่ว่ามันก็อึดอัดจริงๆนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็จะติดต่อผมดูต้นคลิปท้ายคลิปและดูใต้คลิปนะครับว่าช่องทางการติดต่อผมติดต่อยังไงโอเคบอกให้เลยก็ได้ LINE ID ผม @antonio เขียนไงเดี๋ยวไปดูนะ Antonio เขียนไงก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ